ไม่เฮ็ดหยังก่อนมื้อนี้ไหม สวัสดีก่อน
เดี๋ยวที่ละ
สวัสดีพี่น้องไงไหม บอกให้ฟังมึงดูเป็นจังไดมาเฮ็ดอีหยัง
สวัสดีครับพี่น้องปองปายทุกคนผมจาหลอดอิหยังวะชาแนล
เออ เออ
วันนี้ อาจารย์แปมมามาคุยพามาถางป่าว่ะ
เออ
ถางป่าที่กันเขต
บ่มีเวียกหรือว่าบ่บ่มีงาน
บ่มีเวียก วันหยุด อาวุธครับครบมือ
เออ
อ่า
เขาจ้างจักบาท
อาจ้างสามร้อย มึงปลากันครับ เมื่อตึบ รับงานเสริม
สามร้อยมื้อนี้เอาซ้ำนี้ก็พอเนาะ
เออทำนี่พอแล้ว
พอได้พอได้ค่าน้ำมันไปถ่ายวิดีโอ
งานเสริม แมน
เพราะว่าถ้าบ่รับจ้างมื้อนี้ก็บ่มีเงินเติมน้ำมันไปถ่ายวิดีโอ
ผม หาเงินเมืองงาน
<laughs> โอเคฝากบอกพี่น้องได้ว่าเดี๋ยวพอกัน
พอกัน
เออถางป่าก่อน
หาปลาก่อน
เรา <laughs> เราจบก่อน
จบ
โอเค เนี่ยมันจะคีบดินไปเลย เขากิน ลงทั้งขัน ลงไปเลย เข้าไปลงเข้าไปเดี๋ยวลงเข้าไป ไม่ใช่เลยคุณ
ก็จะคอหรอ มาตรงดู
เฮ้ย
ทางมุม มึงทำอะไรทางมุม
ลงลงหมุนมาแล้ว ลงมาโอ้โห เดี๋ยวลงมาลงมา เอายังมาทางลงเลย
เขตแดนครับ ฝังเขตแดนไว้
เห็นดู
เขตมึงอยู่
กลางออก
เสียเสียงหน้าวะ
เฮ้ยเอาใหม่มาไหม
ที่งานยังเสียมเลยพังเข้าไป
อืม
ผมเลยผมลองมันเสียบไปมากเลย จะฟังที
เฮ้ยอันนี้
จะฟังที
ไม่ต่ำก็มีโอ้ เออเดี๋ยวนี้อยู่ข้างล่าง
เฮ้ยคนตกมามันไม่เรียก มันจะมาเทียจะคนดีนี่ คนอ่าน
ตรงนี้มัน
มันคนดี เดี๋ยวที่บนที่ที่สำคัญป่ะไม่ดีป่ะ จะกรมที่ดินครับเบิ่งครับ เสือก เสือกฟางนี่เลยวัดทีมาแต่กรมที่ดิน ถึงไว้เออ
ลุกขึ้นอีก ลุกขึ้นอีกเออ พอ เอานั่นละ
เอ็ดมาสุหลุมก่อนเอ็ดมาสุหลุมก่อน
ยัง
วัดมาสุหลุม
บ่บ่บ่
ลงอีกนิดนึง เสือกว่าพ่อ บ่พ่อมา เออ เสียงมันจะกรมที่ดินเนาะมันเก่งๆนะ เดี๋ยว เดี๋ยว
จาน อาการเป็นไง
กรมวิศวะเนี่ย
ไม่ใช่ว่า
กรมโยธา
ตอนนี้อาการเป็นไง
รอเลย โอ้ตับเมื่อยแห้ง
เบิ่งจากสภาพแล้ว บ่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 แม่นอยู่กรุงเทพเลยเด้กรุงเทพคักๆเด้ นั่น กรุงเทพคักๆเด้
ฮะ
กรุงเทพเด้ มีแต่ทุ่งนากับป่าผือบ้าหรือเปล่า เมื่อยเอแหละสิเป็นลมตาย โอ้เศร้าเศร้าเศร้า
เป็นบ้านกูก็ซื้อ ที่อยู่ป่าอันดิ เฮ็ดเป็น อะไรเลยป่ะ ป่าเขาเลยป่ะ
เห็นเฮือนได้หลังใหญ่นึงนี่เฮ็ดไปเล่นไปได้นี่ถ้าแม่นเฮ็ดกระตบนี่ได้มันถ้าแม่นมึงเอาไอ้บ้านไอ้น็อกดาวน์มาว่างในสามหลังนั่น นี่ดีว่างว่างบ้านน็อกดาวน์เลยสามหลัง
บ้านไอ้ บ้านไอ้ที่เขาเฮ็ดแล้วมา
เออ สู้เขาสู้เขา บ้านเฮามันแรง
เออ
เออ
บ้านเฮามันแหละ
เออบ้านเขาเบิ่งปลาเขาเต็มเดี๋ยวไปฟังไปเบิ่งสาแดดอ่อนๆนะ ย่างไปเบิ่งสา ขี่รถไปหอดเลยสา
ย่างนี่สิขี่
ขี่รถไปเลย ย่างไปบ่หอดดอกกูเมื่อยแฮง
แม่นสมบัติบ่น้อย
ถ้าได้ล่มไม่สิเป็นไง
ลมสิกระเจียว นี่คือลม ขอลมเนี่ย
คือว่าเสียบปลั๊กพัดลมมาเปิดนะ มาบรรลุนลองต่อสายไฟมาเปิด เร็วเร็วเร็ว ใกล้แล้วใกล้แล้วนี่ดินนี่แล้วมันค่อยอยู่ดี
โอ้ หิน หินเนี่ยเต็มเลยนี่
เออหินนะฟ้า
มันวนแตกมันจะเต็มอยู่
เหลืออีกสองขุมคุ้มนี่เราคุ้มนั่นก็แล้วแล้ว ไปนั่งเศร้าเมื่อยหรอบ่
ทางแล้วกันจ้ะ
เศร้าเมื่อยก่อนนะเว้ย ไงเว้ยมึงจะไปใส่อยู่บ่มันนี่ไม่ปานนี่ นี่ก็ได้ละคลิปหนึ่งละ
เตะบอล
เตะบอลใส่อีก แรกอ่ะ เอามาแรกเข้าเตะบอลบ่
บ่
เอามันมีมันนี่วันหยัง
อังคารเอ้ยเตะบอลอยู่ว่ะ
เอาเตะบอลนี่วะที่ไม่เหี้ยง
อังคารอยู่ว่ะ อยู่ไปทักมึง อังคารไปเตะบอล
เร็วๆดิ ไงปานเตะบอลเอาเมื่อยหรือเตะเอาหยัง
เอาไง
เออได้แล้วได้แล้ว ค่าแรงเจ้าบาท สามร้อย
ค่าแรงสามร้อย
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 แต่ว่าถ้าคิดเป็นแต่ถ้าคิดเป็นไอ้ความเมื่อยเนี่ยกูว่าสามพัน เนาะว่าบ่
อ๋อสามนี่ละสามร้อยก็
ค่าแรงขั้นต่ำเว้ยว่าเอ้ยใครอยู่ใครกูอยู่ซื่อเนาะอำเบิดนี่ได้อยู่ดอกสามหมื่น ครับผม ไม่ซัพพอร์ตกัน
เออ
เรายังเชื่อนะมันทำไม มึงก็เห็นเขาแก่เสียเดียว
เดี๋ยวกูขายไป เอาวะ
โอ้ เนี่ย
กูบอกว่าขายขายเดียวนะ
แล้วกูก็พูดรับงานก่อน ไม่รับงานไม่เห็น
อย่าอย่าอย่างานเดียวมีไป รถจกนี่รถจก
โอ้ยบ้าหมูเจ้าลมมึง หมูเดียวเสียแล้วแล้ว โอ้
เอาเลยเลยนี่
กูละป่วยเลย
ตอนนี้เอาสูงสูง
สูงบ้าป่ะมันเป็นหินมันอยู่มันเหนียว ได้อยู่ได้อยู่แต่ว่า
จริงๆต้องเอาปูนหล่อไม่งั้นก็ล้ม
แม่ หน้าหน้ามันแข็ง
แบ่งปันมรดกบ่
น้ำมี
สามร้อยล้าน
น้ำบ้านเขามีใคร
มรดก
โอ้ได้อยู่
ถังหล่อไปก่อนให้มัน
ข้างล่างมันไม่แห้งหรอกแต่ถ้า มันติดหญ้าเฉยๆอืม
ใช่มันติดพวกรากใช่ป่ะ
อืม
แต่ถ้าลงแล้วมันก็โอเค
มรดก สีเงา
รถลงไปวิ่งก็ได้ปะเรียมเอารถบอกเอารถลงไปวิ่งทับให้มันหญ้ามันตายไปก่อนก็ได้
แบ่งเขตกัน
ถมไปเลยครับ ถมทับไปเลย
โอ้ยมันจะขึ้นไง
เออให้มันขึ้นเลย
มา
โอ้
มาตัดลูกนิมิต
ย ตัดจนสุดท้ายเลยตัดเลย ตัดตัดตัดสุดท้ายแล้วเบิดแล้ว เบิดมือ เบิดมือเบิดเว้นมือนี่เหลืออันเดียวเอ้ยเข่งจริงๆเลย เสื้ออาจารย์
เอาเท่าทำในที่หลายดนตรีนะ
ใส่ดนตรีเอออาจารย์ตอมใส่ให้หรอก เออ โอ้ย สุดยอดดี
เดี๋ยวให้ไปหนึ่งหาง
เห็นเสือหายหายไปเลย โอ้ เบอร์นี้เท่าไหร่ก็รับเหมาเบอร์นี้เท่าไหร่ก็
สามร้อยครับ
สามร้อยเรียบร้อยเลย
บ่ไหว
สามร้อยบาทครับผม
มันต้นกล้วยผมปลูกไว้นะครับ
อืม สิปลูกอีกว่ากล้วย โอ้โอ้เดี๋ยวออกหลายปะนั่น
กินบ่ดำ
สุดยอดปะ
เดี๋ยวเด้อ
สักบาทกับค่าแรง
สองร้อยห้าสิบ ค่าลงล่ะ
ถ้ามีคนจ้างอีกเอาปะ รับบ่รับงานปะ
บ่รับแล้วครับ
เพราะว่า
บ่ไหว บ่คุ้มนี่
ซื้อมีดไปจักบาท
ซื้อมีดไปห้าร้อยครับ
ค่าแรงสามร้อย
สามร้อยขาดทุนสอง
ผลงานวันนี้สุดยอด
เอาเนาะครับ มื้อนี้เบิดมื้อมา
สุดยอดปะ สุดยอดสุดยอด เต็มที่เลย
เอา <coughs> มื้อนี้เดินทางมาฮอด ค่ำแล้วเนาะครับเบิดมื้อแล้วครับมื้อนี้ ผลงาน ข้างหลัง
อืม อืม
ภารกิจมื้อนี้ ถางป่า ปักเสา ปักเขตที่ดินเนาะครับ
อืม
ต้นกล้วย
มา
จานแต้มเพิ่นปลูกไว้
ไปเบิ่งก็เบิ่ง
ใหญ่อยู่เด้โอเคแล้วเมื่อยแล้ววัดเมื่อยแล้ว
วิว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 โดยรอบ
ท้องให้ท้องหน้าตรงนี้ครับ
เออ นี่ สุดยอด
กล้วยตานี
สุดยอดเลย โอ้
วันนี้จบแค่นี้แล้วครับวันนี้โอ้เมื่อยแห้ง
เบิด เบิดปะ
แต่เช้า ปิดคลิปแล้วค่าแรงสามร้อย
เออสุดยอด
บ่พอค่ายา
เออ พบกันใหม่คลิปหน้าต้องไกลสวัสดีครับ
พบกันใหม่ครับคลิปหน้าหลังสงกรานต์เด้อสงกรานต์
ต้องการโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ